โอ้โห กรอบจริงๆเลย รู้ไหมวิธีทำมีแค่สองวัตถุดิบเท่านั้น มาดูกันเลยจ้า อันดับแรกเตรียมหมูสามชั้นของเราก่อนเลย หมูสามชั้นวันนี้เจสซี่ใช้หนึ่งกิโลนะจ๊ะ เอามันเยอะก็ได้หรือจะเอามันน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเอง เอาหมูสามชั้นของเราไปต้มก่อนเลย เทน้ำลงไป น้ำให้ท่วมตัวหนังหมูก็พอ หลังจากนั้นก็ต้มไปห้าหรือสิบนาที จนหนังหมูของเราเป็นสีใสๆแบบนี้ ก็โอเคแล้วเอาขึ้นมาได้เลยจ้า ใช้ส้อมหรือมีดปลายแหลม จิ้มจิ้มจิ้มมันลงไปเลย ให้พรุนเลยนะ ตอนทอดจะได้กรอบๆ หลังจากนั้นก็บั้ง บั้งจนถึงหนังหมูเท่านั้นนะจ้า อย่าบั้งไปถึงเนื้อ ค่อยๆบั้งมันจ้า นี่ประมาณนี้เห็นไหมสวยเลย หลังจากนั้นเราก็หาเกลือมาเลยจ้าแม่ เอาเกลือทาเลย <laughs> ซาดิสไหมล่ะ เอาแล้วก็มาทาถูทาถูเลยนะ จะเค็มหรือจะไม่เค็มก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะ ว่าจะใส่เยอะหรือใส่น้อย พอถูเสร็จแล้วขั้นตอนนี้แหละเคล็ดลับเลย หมูกรอบ ใช้มะนาว ถ้าไม่มีมะนาวใส่น้ำส้มสายชูสีขาวก็ได้นะ บีบลงไปเลยจ้ะน้ำส้มสายชูหรือมะนาวจะทำให้หนังหมูของเราเด้ง ตอนทอดนี่ขอบอกเลยนะ กรอบสุดๆเลย นี่ยี่ยี่ยี่มันลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็พักทิ้งไว้ให้มันแห้งเลยจ้า พอแห้งแล้วเริ่มทอดได้เลย ถ้าใครไม่ได้ใช้กระทะเทฟลอนใช้ตะเกียบไม้รองไว้ก่อนนะ กันติดกระทะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยจ้า น้ำมันนี่พอถึงหนังหมูก็พอนะ จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเปลือง <laughs> ให้มันถึงหนังหมูก็พอจ้ะ นี่ แล้วก็ใช้ไฟกลางหรือไฟอ่อนค่อยๆ ใจเย็นๆ ทอดจนหนังหมูของเรากรอบเป็นสีเหลืองทองเลยนะ นี่ พอได้ที่แล้วเราก็เอาขึ้นมาได้เลย ดูซิว่าเป็นเหลืองทองหรือยัง อ่า ใช้ได้แล้ว เราก็เอาตะเกียบออกมาได้เลยจ้า ตะเกียบก็ทิ้งได้เลย แล้วก็ขั้นตอนนี้จะทำให้เนื้อของสามชั้นไม่เหนียวไม่แข็งก็คือเอามาทอดเลยนี่ ทอดประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีก็ได้แล้วไม่ต้องทอดนาน เพื่อจะให้ข้างในสุกแค่นั้นเองแหละ แล้วก็ลองตีตีตีมันถ้าเสียงกรอบใช้ได้แล้วเราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยจ้า นี่อย่างสวย อือหือ ฟังเสียงก็รู้ว่ากรอบ ลองวิธีนี้ดูนะ รับรองถูกใจ